ถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ครับผม มีก่อนไหม
ยังไงเอ่ย
เก่งก่อนเลย
ได้ครับก็สวัสดีครับพวกเรา KengNamping ครับก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับนงชิมนะครับก็ เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งมาใหม่เป็นรสชาติใหม่เนาะชื่อว่า
ครับ
Toomba นะครับก็บอกเลยว่ารสชาติเป็นรสชาติที่แบบ อร่อยอ่ะมันมีความแบบ creamy แล้วก็เส้นเหนียวหนึบมากเลย
ใช่คือจริงๆสูตร Toomba เนี่ยเป็นรสใหม่ที่ฮิตอยู่แล้วในญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไทยอย่างเต็มตัวแล้วซึ่งนงชิมก็ให้เกียรติพวกเราสองคนเนาะ
ครับ
KengNamping
ครับ
ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ บะหมี่กึ่งมานานได้มา
อ่า
ลองทานรามยอนในวันนี้พร้อมกับทุกคนซึ่ง
ใช่ใช่
ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่พี่ๆบินจากเกาหลีแล้วแบบมาร่วมอีเวนต์กับพวกเราเลยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ใช่
ซึ่งตอนที่เราได้ชิมรามยองอะค่ะมันมีความยังไงแบบจุยซี่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆอ่ะเก่งเป็นคนที่แบบชอบทานบะหมี่บะหมี่อะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วชอบทานรามยอนอยู่แล้วแล้วซึ่งเก่งอ่ะชอบแบบมันมีความ
บะหมี่
creamy อ่ะมันมีความแบบ
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชีส มันจะมีความ
ชีส
cheesy ครับแล้วก็มีความแบบละมุนละมุนซึ่งจุดเด่นที่เขามีดีอยู่แล้วคือเรื่องของเส้นที่มันแตกต่างจากแบบ
ใช่ ครับ
เจ้าอื่นในตลาดพอสมควรเพราะว่ามันเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเลยคือเขาทำรสชาติได้แบบดีเยี่ยมมากๆคนอาจจะคุ้นซองสีดำใช่ไหมครับที่แบบว่าเป็นรสแบบเผ็ดๆแซ่บๆแต่ว่าตอนเนี้ย
ดีดี
Toomba เป็นอีกรสใหม่ที่พวกเราKengNampingอยากแนะนำมาก
ใช่
คือมันไม่เผ็ดเกินไป แล้วก็ไม่ได้เลี่ยนเกินไปเป็นความแบบเป็นความชีสแบบแซ่บๆคิดว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
ใช่มันกลมกล่อม ใช่ใช่
เหมือนตอนที่กินอ่ะเราได้เพิ่ม texture อะไรเข้าไปไหมแบบใส่ชีสเพิ่มหรือใส่บางอย่างเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือตอนที่เรากินอ่ะก็จะมีการ add ไปด้วยคืออย่างที่บอกว่าคนไทยอ่ะชอบ add เข้าไปไม่ว่าจะเป็นแบบไส้กรอกไม่ว่าจะเป็นชีสอะไรแบบเนี้ย
อืม เออ มันยิ่งใส่มันยิ่งอร่อยใช่ไหม
ยิ่งอร่อยว่ารู้สึกว่าทานแล้วแบบมันนัวมันแบบมันมี texture อะไรแบบเนี้ยใช่
อืม เห็นบอกว่าต้องมี moment เรื่องของการรับประทานด้วยต้องรับประทานในบรรยากาศไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่ว่าจะทานคนเดียวหรือว่าทานกับใครเนี่ยก็ได้หมดเลยครับแต่ว่าถ้าทานกับ
อืม
พี่กับ คนพิเศษคนสำคัญก็น่าจะยิ่งอร่อยกว่าเดิมเนาะเพราะว่าเวลาเราทานรามยอนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ทานคนเดียวมันก็อาจจะไม่แบบอร่อยเท่าแย่งกันทานอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ก็อยากให้แบบ ลองหา moment ดีๆแบบว่าเปิดซีรีส์ดูหรือเล่นเกมหรือดูหนังอยู่อะไรเงี้ยลองแบบ
ครับ
ลองต้มรามยอนของแบบนงชิมดูแล้วแบบโดยเฉพาะรส
ครับ
Toomba นะ
ครับ
บอกเลยว่าการดูของคุณจะแบบสนุกมากขึ้น
สนุก
ความรักอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ดีๆแบบ
เออ
ทานปุ๊บอารมณ์ดีแต่ตอนแรกเขาโกรธเขางอนคุณอยู่เขาอาจจะแบบ ยิ้มแป้นเลยอะไรเงี้ยแบบว่าอร่อยก็อยากให้ลองดู
เออ
อย่างพวกเราเคยทำให้กินด้วยกันไหมคะ
จริงๆก็
น้ำปิงต้มเองครับ
อ่า
เฮ้ย
เพราะว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ในการที่ต้มรามยอนทานเอง
อื
แล้วก็เขาออกไปดินเนอร์ข้างนอก ซึ่งก็ ตอนนี้คนทั่วประเทศไทยก็น่าจะรู้แล้วกับเหตุการณ์นี้
อืม
แต่ว่าพักหลังเราเริ่มมีการเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกัน
ครับ
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยในหลายครั้งรวมถึงทาง แฟนคลับของพวกเราทั้งสองคนก็อยากให้พวกเราเนี่ย ได้สะสางประเด็นค้างคาใจนี้นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจมารับประทานทูมบ้าของนงชิมร่วมกันครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีก่อนที่ซีรีส์จะ
ครับ ใช่
on ก็เหมือนแบบเคลียร์ใจ
เป็นการ
อ่ะฝาก
ครับเป็นการสานสัมพันธ์
อ่ะฝาก
ใช
อืม่ อ่ะฝากแฟนๆบอกว่าซีรีส์ใกล้จะ on แล้วใช่ไหมจะได้แบบ กินไป เชิญมากินด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆบอกเลยว่า นงชิมเนี่ยเหมาะกับเขมจิรามากๆเพราะมันมีรสชาติที่แบบนัวๆชีสเหมาะกับทูบ้ามากเลยแล้วก็มีความเหนียวหนึบมีความแบบกลมกล่อมอ่ะอยากให้ทุกคนได้เราไปทานกันแล้วก็ดูกับเขมจิราบอกเลยว่า ยิ่งน่ากลัวยิ่งอร่อย
อืม
ครับผม
แม้ว่าวันที่เขมจิรา on จะต้องมีเรามายองกินไปด้วยจะยิ่งฟินอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับแน่นอนครับ
คือแน่นอนอยู่แล้วใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวแบบกลัวเกินอะไรเงี้ยเราต้องหลอกล่อความสนใจของตัวเองแบบให้สมองมันงงว่าอุ๊ยเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวนัวเดี๋ยวนัวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวผีมาผีมาเดี๋ยวพ่อครูมาเดี๋ยวหล่อ
เออ เออ เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวฮอป
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวอ้าวเขินอ้าวอิ่มหิวอร่อยเผ็ดคือให้มันงงไปเลยแล้วมันจะเป็นอะไรแบบใหม่ที่เขาเรียกว่าเต็มอรรถรสมากขึ้นนะ
เออ ครับ
รับชมแบบสี่มิติได้กินอาหารน้องเข็มทำเมนูอะไรคือเราได้กลิ่นหมด
สี่มิติ เอ
ที่แน่ๆได้กลิ่นนงชิมปุ๊บพร้อมจะดูต่อ
อ ครับ
มีแรงกำลังใจสู้ต่อใน EP ถัดไป
อ่า
ใช่
จะ on air EP แรกแล้วยังไงคะตอนนี้แบบ feedback ดีมากหลายคนรอดูมาก
โอ้โหเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเลยฮะเราเตรียมงานเตรียม พูดได้ไหมว่าเตรียมโชว์
พูดได้
อ่าก็มีโชว์ต้อนรับพี่ๆอยู่เหมือนกันครับก็ทำกันบ้านแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากเห็นผลงานของเราแล้วเพราะว่าอย่าง trailer คือมันปล่อยไปแค่แบบเดียวแต่พอมันมาเป็น EP หนึ่งเต็มของเราอยากรู้ว่าทุกอย่างมันจะ ออกมาเป็นยังไงพอทุกฉากทุกอย่างที่เราทำไปเรียงออกมามันจะ smooth ไหมหรือว่าอะไร อยากดูพร้อมทุกคนแล้วครับ
แปลว่า EP แรกเราก็ยังไม่ได้ดูเราดูพร้อมกันทุกคน
ยังไม่ได้ดูครับ ใช่
ตื่นเต้นไหมคะความรู้สึกเพราะว่าเหมือนเราผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะถ่ายทำค่อนข้างนานเลย
ตื่นเต้นมากครับ ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนนิยายแฟนของ KengNamping เลย เพราะว่า พวกเราอยู่ตั้งแต่ process แรกตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะได้รับบทบาทนี้จนมาถึงวันนี้ที่มันผ่านหลาย process เนาะมันผ่านการแบบให้คนทั่วไปได้เห็นแล้วก็ได้เจอทั้ง feedback ทั้งอะไรที่ต้องปรับจูนที่ต้องเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยจนวันนี้มันเหมือนแบบผลงานนั้นมันจะผลิดออกผลอะ คือพ่อแม่ของทั้งพี่เก่งทั้งน้ำปิงที่แบบจะได้มาดูในวันแบบ
อืม
pre screening ก็
ครับ
รู้สึกเหมือนวันแบบวันรับปริญญาลูกเหมือนวันลูกเรียนจบเหมือนวันปัจฉิมอะไรเงี้ย
เออ ใช
คือมันเป็นค่วามรู้สึกนั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเราเฝ้ารอเวลานี้ของเก่งน้ำปิงมานานมากๆแบบเราตอบคำถามเรื่องเขมจิรา
ครับ
on เมื่อไหร่ on เมื่อไหร่เนี่ยมาแทบจะทั้งปีวันนี้ก็
วันนี้พูดได้เต็มปากแล้ว
พูดได้เต็มปากเลยว่าแบบ 9 สิงหาคมนี้เราจะได้ดูพร้อมกันทั่วโลกแล้ว
ครับ
ดีใจ
อย่างนี้แปลว่า 9 สิงหาจะมีการรวมตัว Family ของเราเลย แล้วก็รวมตัวคนรักเราทั้งคู่มาดูกันด้วยกันพร้อมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆรวมตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วฮะแล้ว 9 สิงหาก็อาจจะมีการนัดหมายกันหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เป็นแก๊งๆเขมจิราก็มาลุ้นด้วยกันว่า
อ๋อ
จะออกมาเป็นยังไงเพราะรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีพี่ๆบางคนที่แบบได้ดูแต่วันที่ 9 เราจะได้ดูพร้อมกันทั่วโลกเลย
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้ดูด้วย
ใช่
พรุ่งนี้เป็นการดู 70% ครับ
อ่
อ๋
เป็นรอบ
า
pre screening ที่ให้
อ
ครับ
แฟนๆ ได้มาเจอพวกเราตัวจริงเนาะ แล้วก็มีโชว์พิเศษ แล้วก็มีbenefit ต่างๆ ในงานนะครับ ซึ่งก็ ไม่ขออนุญาตไม่ให้ใครแบบถ่ายรูปอะไรก็ตาม อยากจะให้แบบกลับไปรีวิว แล้วก็ spoil นิดๆหน่อยๆเรื่องของความรู้สึกแต่ว่านั่นแหละครับ
อ่า
พรุ่งนี้ก็น่าจะได้มีพี่ๆบางส่วนที่ได้ดู แล้วก็
ครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่า reaction จะเป็นไง พวกเราเองก็ยังไม่ได้ดูสักนิด
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วอย่างโชว์พรุ่งนี้ที่จะเตรียมมีโชว์ให้สำหรับน้องๆ FC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โชว์ใหม่เลย
ต้องรอดูฮะรอดูว่าจะโชว์ใหม่โชว์เก่าหรือโชว์อะไรก็เดี๋ยวรอดูแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคนอาจจะอึ้ง
ไม่เคยเห็นแน่นอน
ไม่เคยเห็นแน่นอน
อืม
ครับ
หลังจากที่ trailer ออกไปในส่วนของเก่งเนี่ยหลายๆคนไปเล่นภาพพ่นแป้งพ่อหมออะไรอย่างเงี้ยเป็นไวรัลเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่ากลัวแบบกลัวน้องๆเด็กๆบางคนไปเอาแป้งของคุณพ่อคุณแม่มาเล่นกลัวแบบกลัวโดนดุหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็แต่จริงๆก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เราใส่เข้ามาเพราะว่าอย่าง อ่า เขาเรียกว่าอะไร pilot อย่าง pilot ก็จะมีซีนตรงท้ายใช่ไหมครับที่เป็นซีนแบบขนมหวานพอเป็น
ค่ะ
trailer ก็มีซีนที่แบบเป็นเป่าแป้งอะไรมันทำให้รู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แบบน่าดูแล้วก็กลมกล่อมขึ้น
อืมในส่วนของน้ำปิงล่ะคะเตรียมหลายๆคนเรียกเข็มจีราไปแล้ว
น้องเข็ม
ก็ขอบคุณฮะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบ กระจายข่าวให้พวกเราตลอดเลยเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าแฟนๆของพวกเราก็ช่วยแบบ support กันดีมากๆสำหรับการกระจายข่าวเรื่องเขมจิราหรือว่าตัวละครเขมจิราเองที่
ครับ
เรารู้สึกว่าโอ้ได้รับความรักจากหลายๆคนเยอะมากๆเลยที่สำคัญเลยคือ ดีใจที่จะได้เห็นน้องออกมาโลดแล่นแล้วเนาะเขมจิราเป็นอีกตัวละครที่แฟนนิยายรักแล้วก็หวงแหนน้องมากๆซึ่งทุกวันนี้น้ำปิงก็ยังรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเสมอที่ได้สวมบทบาทนี้ได้ portray บทบาทเขมจิราออกไปก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆแล้วว่า น้องในเวอร์ชันที่เป็นนิยายเนี่ยจะเป็นยังไง จะมีความแตกต่างในเรื่องของมิติแตกต่างจากในนิยายยังไง ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็รอรับชมการแสดงของพวกเราทุกตัวละครเลยครับ
เห็นล่าสุดทั้งคู่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
ครับ
จากชายแดนด้วยยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับ จริงๆก็ ก่อนอื่นเลยรู้สึก อยากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ครับกับผู้ที่สูญเสียรู้สึกว่า คือใน part ของเราอย่างน้อยการที่เราได้ช่วยเหลือหรือการที่เราได้ออกมา call out เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้มันมีอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ปัญหานี้มันเงียบลงคือ เราช่วยอะไรได้ก็อยากที่จะช่วยอย่างเก่งก็มี part ที่แบบ ช่วยเหลือในเรื่องของของบริจาคเพราะว่าทางดูมันดิเขาเปิดรับแล้วก็รวบรวมของทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ support ทางพี่ๆทุกคนทางพี่ๆ ข้าราชการทุกคนรวมถึงผู้ที่แบบประสบภัยอะไรใช่ก็ส่งกำลังใจครับ
อาจจะปิงล่ะคะ
ก็รู้สึกว่า รู้สึกเลยขอแสดงความเสียใจก่อนเลยครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในเด็กที่อยู่ในจังหวัดที่ติดชายแดนเนาะแม้ว่าจะไม่ใช่ในพื้นที่
ครับ
ที่เกิดสถานการณ์อย่างที่บอกแต่ว่าเราเข้าใจในความรู้สึกนั้นมากนะครับก็ อยากจะส่งกำลังใจเล็กน้อยๆจากพวกเราเก่งน้ำปิงเนาะที่พวกเราพยายามจะกระจายพื้นที่กระจายแสงไปให้หลายๆปัญหาที่เราพอจะพูดได้แล้วก็
ครับ ครับ
เรารู้แหละว่ามันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงปัญหาทั้งหมดได้แต่อย่างน้อยมันน่าจะช่วยให้หลายๆคนที่ ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาอาจจะมีวันที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยแค่นั้นเรารู้สึกดีมากๆแล้วครับแล้วก็ เราก็ยังคาดหวังนะว่าภาคส่วนใดๆที่สามารถมีอำนาจในการที่จะแบบช่วยเหลือภาคประชาชนได้เพราะว่าภาคประชาชนพวกเราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าก็รอดูว่าจะมีมาตรการเยียวยาใดๆต่อไปที่จะช่วยเหลือกับพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยังรอดูอยู่
ครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ